เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มิ่ง
ใจเย็นเท่าใจเย็น เอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โห มิ่ง
สวัสดีครับ พายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ โอ้ยเดี๋ยวผ้าแดงไปไหนนี่ อุ้ยมาบอกแต่ว่า อุ้ย อุ้ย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 อยู่ขัดใจครับ มึง นี่กันเด้อเขาเก็บของเก็บของลูก อุ้ย
ตอนนี้มีปัญหากับผ้าแดง
มีปัญหากับผ้าแดงบ่ ตกลงเป็นกระทิงหรือเป็นช้างนี่ ตัวอยู่เลยตัว
ดูครับ อุ้ย โอ้ย
อยากออกไหม
เรื่องปีนเนี่ยก็ไว้ใจผมครับ เรื่องมุดก็ไว้ใจผมครับ
สงสัยอยากออกแล้ว
อยากออกมาครับ
โอเคโอเค ปล่อยก็ปล่อยเอา โอ้ยโอ้ยโดนเลย เย็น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  ดูดิ โอ้ย อย่าพึ่ง
อยากออกแห้ง <laughs> เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อย่าพึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มิ่ง
ใจเย็นเท่าใจเย็น เอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โห
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อีวัยรุ่นใจร้อนครับ ไว้กว่านี้บ่ได้พอบ่พออ้วน
นัดสาวไอ้ดิ
เฮ็ดหยังคือซ่าแท้
อาลานักแควนอาลานักแควนเลยบ่ มึง
แทงแทงแทง มาแล้วครับผม ออกมาได้แล้วครับ ออกมาได้แล้วครับโอ้หักโอ้ย
ตายเลยคุณตาหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวโดนคุณตาดูเลยเนี่ย
สบายตัวแล้วครับ ออกมาได้แล้วครับผม อาจื้อความสุขครับ อี เออเจีย เอา
นี่ยังไม่เห็นเลยหน้ามันดำเลย นี่
เอาผ้าแดงหลอกล่อสิ
ผมไม่ใช่กระทิงนะผมเป็นช้าง
<laughs>
มาพี่
กลับมาเลย
นี่
ไปอ้วนอวยอีหยังตะกับไอ้ อ้างเถอะลูกมามาออกมาออกมา มามามาออกมาออกมา โอ้ยผุดละเบิง
ออกมา ออกมาลูก น้ำมันขี้เหลวมา เร็ว ไปไปไป ไม่ต้องเล่นเลยไป
ไม่เล่นลูกไม่เล่นวันนี้ไม่เล่นหรอกอากาศ
มันหนาวอากาศไม่ดี
หนาว
ไปไปไป
โอ้ มิ่ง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 
ไป ขี้เหร่มากเลยไปนู่นเลยลูกไปเล่นน้ำ ไม่เล่นน้ำไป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 
มิ่งหายไปไสนอ
ไปเล่นน้ำไป
มิ่งอยู่ไหนนอ
ไปเล่นน้ำไป ไป
เออ
ดีตม
<laughs>
ไม่เอาเล่นตมลูกไม่เอามา ตมตม ตม ตมไป
ดูมาดูคุณแม่จะเล่นห่วงยางแล้วนะคะ
ไป
โอ้ยคุณแม่เล่นห่วงยางแท้ลูกละพุ่น โอ้ ไปไหนเนาะมิ่งอยู่ไหนเนาะ มิ่งอยู่ไหนเนาะ อยู่ใส่เนาะมิ่งเอ้ยมิ่ง ไม่เจอครับไปไหนครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย วัยรุ่นอยากขับรถครับ โอ้ยมาอักเล่นน้ำ เอ้ย ไปเลยไปเลย มิ่ง มานี่มานี่มาเร็ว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  เร็ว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  อย่าไปเด้อทางนั้นเด้อ มวนครับ หยุดหยุดหยุด
มานี่มานี่ มามามา
จะไปไหนล่ะวาน่ะ กลับเลยลูกไปไป ไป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 นู่น แม่เจ้าเอิดแล้วไป มามามา มาเร็ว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 มิ่ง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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มิ่ง อาจารย์
ใกล้มันเต็มตัวสั่งเด้อ ใกล้ก็ถอย มาเร็วมาเร็ว อี
เฮ้ยเสียงไผเอิ้นลาวะ
มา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 
เอ้ย กำลังได้ฟิลครับนี่ กำลังมวน มาลูกมาไปหาแม่ไปแม่เรียกแล้วหนูนะมาเร็วๆ เราจะตามไปดูมิ่งกันค่ะว่าเขาจะไปไหน ตามไปดู
มา เอาไก่ลูกมา
อาลาสิไปไสลูก
กลับบ้านเร็ว
จะไปไหนครับ
ไปหาแม่ไป มาแล้วหาแม่เลย
อุ้ยมดแตกนั่นเห็นบ่นั่น
เข้าจมูกเนี่ยไป หาแม่ไป
กลับขึ้นกลับขึ้น โอ้ คุณแม่ทำท่าอะไรเนาะ โอ้ โอ้ แค่ท่าอย่างเนาะนั่นเนาะ
ใครได้ลูกเคยร้ายก็อยากโชว์กันเนาะ
เออ โอ้ ดู เรียกร้องความสนใจ <laughs> ไปแม่เรียกแล้วกลับเข้าบ้านเข้าบ้าน พอแล้วลูกพอแล้ว
เขาเล่นก่อน เสียงลมไหมน่ะ
เสียงลมเต็มๆเลยนะคะลมแรงค่ะวันนี้ ลมหนาวมาแล้ว
ไปหาแม่ไป หาแม่ ไป ไป
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะคะ
เดินทางมาหลังเลยถึงไทย ฮิต
คลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ